สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง kobhip นะครับ วันนี้ ก็จะมาแนะนำเรื่องการใช้การ์ดกับเครื่องสแกนนิ้วนะครับ หลายๆคน ที่ใช้การสแกนนิ้วลงเวลาปัจจุบันนะครับ มีการระบาดของโรคโควิด ซึ่งอาจเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อ ดังนั้นจึงเพื่อลดความกังวลและก็เพื่อความปลอดภัยของ พนักงานนะครับ เราอาจเปลี่ยน มาใช้การ์ดแทนการสแกนนิ้วลงเวลาไปก่อน เนื่องจากการใช้การ์ดเนี่ยนะครับ จะลดการที่เราจะไปสัมผัสที่ตัวเครื่องสแกน เพราะเชื้อ มันคงไม่สามารถกระโดดไปไหนมาไหนได้นะครับ วิธีการเพิ่มการ์ดนะครับเรา นะครับของการ์ดของตัวของเครื่อง Finger Scan เนี่ยของ hip ครับ ทุกรุ่นนะครับสามารถใช้การ์ดได้ทั้งหมดนะครับ การเพิ่มการ์ดเราก็เข้าไปที่ตัวของเมนู นะครับ อ่าเมนูนะครับ นะครับ ก็เข้าไปที่เมนูผู้ใช้งานนะครับ ข้อมูลผู้ใช้นะครับ อ่าข้อมูลผู้ใช้นะครับ แล้วก็ เราก็เลือก การบันทึกนะครับ เลือกการบันทึกนะครับ อ่าตรงนี้มันจะมีให้เลือกเป็นการ์ดนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัด นะครับ อ่าเราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทาบการ์ด นะครับ อ่านะครับ ซึ่งระยะการทาบการ์ดจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับ เวลาเราลงเวลานะครับ เราก็ทำการทาบการ์ดได้
บันทึกสำเร็จค่ะ
เนี่ยครับ มันก็จะมีระยะของห่างอยู่
บันทึกสำเร็จค่ะ
เราไม่ต้องเอาเครื่องไป
บันทึกสำเร็จค่ะ
ทาบใกล้ๆการ์ด หรือสัมผัสที่ตัวเครื่อง
บันทึกสำเร็จค่ะ
นะครับทำให้ลดการแพร่กระจายของเชื้อได้ในระดับหนึ่งนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบหรือว่ามีข้อแนะนำก็สามารถ แสดงความคิดเห็นลงมาได้นะครับ แล้วก็ถ้า ช่วยกดติดตามก็จะขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ